สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมพร้อมกันในวันนี้ เพื่อได้ทราบรายละเอียดเรื่องต่างๆจากทางโรงเรียน และเตรียมตัวเปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ยังลดลงไม่มาก ประกอบกับโรงเรียนยังอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม แต่ทางโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะเปิดเรียนให้นักเรียนมาเรียนเป็นปกติ จึงขอเรียนชี้แจงดังนี้ 1. กระทรวงศึกษาธิการประกาศเปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายนทั่วประเทศทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ on hand on demand หรือ onsite สำหรับโรงเรียนใดที่จะเปิดเรียนแบบ onsite จะต้องทำเรื่องยื่นขอเปิดเรียนโดยประเมินตนเองตามมาตรฐานแบบประเมินความพร้อมตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขในทุกจุดของพื้นที่โรงเรียน รวมทั้งบุคลากรทุกคนตลอดจนถึงผู้ปกครองและนักเรียน เมื่อมีการประกาศแจ้งให้โรงเรียนเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ จึงสามารถนำนักเรียนมาเรียนได้เป็นปกติ ขณะนี้โรงเรียนสรรพาวุธวิทยากำลังดำเนินการยื่นเรื่องขอเปิดเรียนแบบออนไซต์ไปยังสช.ซึ่งยังอยู่ในช่วงของการพิจารณา ฉะนั้นในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โรงเรียนสรรพาวุธวิทยาจึงกำหนดเปิดเรียนแบบออนไลน์ไปก่อน จนกว่าจะได้รับแจ้งให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ และจะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง 2. การเปิดภาคเรียนในเทอมที่ 2 จะเป็นครั้งแรกที่ครูและนักเรียนได้พบกัน คงจะมีแนวทางปฏิบัติในเรื่องต่างๆให้นักเรียนทราบ ก็ขอฝากผู้ปกครองทุกท่านได้กำชับงานต่างๆของนักเรียน ให้จัดทำให้เสร็จ อย่าทิ้งค้าง เพราะต้องมีการตัดเกรดในปลายภาคเรียนนี้ 3. ฝากผู้ปกครองทุกท่านลงข้อมูลที่โรงเรียนได้จัดส่งให้ครบตามความเป็นจริง เพื่อที่จะได้เปิดโรงเรียนได้ปกติ ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันอย่างเคร่งครัด 4. ฝากเรื่องการดูแลของคนในครอบครัวให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ถ้ามีบุคคลในครอบครัวเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง หรือถูกกักตัว หรือมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว ให้โทรแจ้งกับทางโรงเรียนทันที เพื่อจะได้จัดวางแผนในการควบคุมดูแลเมื่อเปิดภาคเรียนปกติได้ เพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในโรงเรียนขึ้น จึงขอฝากผู้ปกครองทุกท่านในการดูแลนักเรียนอย่างเข้มงวด 5. ในส่วนของรถรับส่ง ยังเป็นปัญหากับทางโรงเรียนอยู่ ที่ยังไม่สามารถควบคุมดูแลได้ เนื่องจากเป็นรถข้างนอก จึงฝากท่านผู้ปกครองทุกท่าน ให้เลือกใช้บริการรถที่ปลอดภัยที่สุด เมื่อเปิดเรียนปกติ ต้องปฏิบัติตามมาตรการกรมขนส่ง สาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดคลัสเตอร์ขึ้นได้ และถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทุกท่านทราบต่อไป ท้ายนี้ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านพร้อมครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคระบาดในปัจจุบัน และเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน ด้วยความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่เคารพ และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางพยุงแก้วตาทิพย์หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคนนะคะลูก ที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา สำหรับในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมานะคะ ผลการเรียนของนักเรียนนะคะ ทั้งระดับชั้นประถม แล้วก็ระดับชั้นมัธยม ก็จะมีโอกาสให้ทราบในลำดับต่อไป เนื่องจากว่าการวัดและประเมินผล นะคะ ตัวอย่างเช่นของนักเรียนอนุบาล เราก็ประเมินพัฒนาการ ของนักเรียนชั้นป .1 ถึง 6 นะคะ เราจะมีการตัดสินผลการเรียน ปลายปีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยม ลูกมีการวัดและประเมินผลเป็นรายภาคเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนมัธยมเนี่ยลูกจะทราบผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา แล้วก็มีการซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะนั้นเหลือแต่ในส่วนของนักเรียนชั้นประถม จะมีการตัดสินผลการเรียนในส่วนของปลายปีนะคะ ในส่วนของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จากการที่ผู้ปกครองและก็นักเรียนได้ติดตามข่าวนะคะลูก จะเห็นว่าการที่โรงเรียนจะเปิดภาคเรียนที่ 2 นั้น จะต้องมีความพร้อมพอสมควร ซึ่งในส่วนของวิชาการคุณครูคิดว่าทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนเนี่ย คงอยากที่จะ มาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ แต่การที่สถานศึกษาอื่นๆจะเปิดนั้น จะต้องผ่านการประเมินของทางราชการอย่างดีนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนก็กำลังดำเนินการอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของภาคเรียนที่ 2 เราคงเป็นในรูปแบบของการเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นการสอนสดของคุณครู การดูคลิปวิดีโอนะคะ แต่ในส่วนของภาคเรียนที่2เนี่ยทางโรงเรียน จะมีการประชาสัมพันธ์ว่าเรามีรูปแบบของ Google Classroom ซึ่งจะมาช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง นะคะ ในส่วนของบุตรหลานที่ติดขัดปัญหาของภาคเรียนที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นการส่งงาน การตามงาน หรือการเรียนในส่วนที่เรียนไม่ทัน ซึ่งการใช้ Google Classroom เนี่ยโรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์มาแล้วก่อนที่จะมีการเปิดของภาคเรียนที่ 2 โดยเรามีวิธีการนำเสนอผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน โดยผ่านคุณครูประจำชั้น ผ่านครูประจำวิชา ดังนั้นในส่วนของวิชาการเนี่ยอยากให้เด็กๆได้เข้า ในกลุ่มของ Google Classroom นะลูกใครที่ยังไม่ได้กดเข้า นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้เข้า แล้วในส่วน Google Classroom ถ้าท่านผู้ปกครองติดขัดปัญหาอะไรไม่ต้องเกรงใจนะคะ ขอให้ประสานคุณครูประจำชั้น หรือประสานมาทางโรงเรียน หรือประสานมาทางคุณครูประจำวิชาได้เลย เพื่อที่เราจะได้จัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ให้เป็นไปได้อย่างดีแล้วก็สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสออนไซต์เราคงได้มาเจอกัน นะคะที่โรงเรียน และก็หวังว่า ผู้ปกครองคงยังให้ความร่วมมือได้อย่างดี มาตลอด ขอบคุณค่ะ